สวัสดีครับท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ พามาเจอขุนพล แห่งเมืองน้ำดำนะครับ ไฟไหมเรียดได้งามเลยวะ เดี๋ยวผมจะทำบ้างนะครับ นี่เป็นไฟข้างล่างนะครับ งามมาก แล้วก็ข้างบนมีด้วยนะครับสองสี่หกแปดสิบหลอดนะครับเฉพาะข้างบนนะครับ แล้วก็ กระจกอีกโอ้ มาอะไรจ้าบาทเนี่ยไงเดี๋ยววะ ของหกล้อผมก็อย่างนี้แหละครับ นี่นะครับ อ่าเป็นรถคู่สกุลนะครับเพื่อนๆพระเจ้าคือพากันแต่งรถงามแท้นะครับ นี่นะครับมีหลายคันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างหลังด้วยนะครับ นี่ บังฝุ่นหน้านี่แหละผมจะจัดอย่างนี้นะครับอย่างนี้แหละสวยครับ ใหญ่ดีนะครับ ใส่เต็มเลยตอนนี้ไหม นี่นะครับ รถทุกคันจะมีแบบถังเสื้อผ้าเป็นของตัวเอง นะครับ เหมือนกันของผมก็มีนะครับ แล้วก็ นี่เป็นตัวท้ายนะครับ นี่ก็จะเป็นอ่า โอ้ลืมใส่แล้วผิดดัง นี่เป็นยอดขุนพลครับ ทั้งสามคันนะครับคนละคันนะครับ
ซีรีส์อีกคันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยูทูบเบอร์
ดีใจว่าได้ขี่รถงาม
ยูทูบเบอร์นะครับ
นี่ก็ยุด
กันเราวันนี้เหนียว
ไม่มีอย่างเห็ดกับไทยกันโอ้ไทยคือจัดได้งามแล้วอ่ะ อืม เขาทาเขาทาเนาะเสีย
ของทาบานเรือเนาะ
เขาทาปานเรือป่ะไม่ต้องไปลงไงเบียงเขาลงนี่เราเบียงทาพี่ละ <laughs> โอ้
ไปลาดกระบังติดเพื่อนนะครับ ไปไป
เจ้าเจ้าไปลงไหนไปไปลาดกระบังบ่ น้ำเงินทั้งสองเลย
ไปลงมาผมสาไทยไป
โอ้สาไทย
จอดหาเซเว่นผมเนี่ย
<laughs> นะครับโอ้สวยครับสวย เป็นความความคิดสร้างสรรค์มากนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูอีกนะครับ ทางนี้ก็มีนะครับนี่เป็นรถตาตีครับตาตียังไม่เปิดไฟเฉยๆนะครับ ไฟคันนี้ก็จัดเต็มนะครับเนี่ยแต่ยังไม่ได้เปิดนะครับ ของตาตีนะครับ แล้วก็ นี่เป็นรุ่นเดียวกันของกับของผม นะครับคันนี้นะครับ อ๋อคันนี้กระจกนาซาไปใส่เบิร์ดนี่ไหม แต่ก่อนคันนี้จัดนาซาเต็มนะครับ เล่นลวดลายได้สวยงามครับ อืม พาเพื่อนๆมาชมนะครับ ไฟราวข้างห้าตัวนะครับเพื่อนๆของผมมีสามนะครับ ปริญญาไม่ง้อขับสิบล้อก็พอกินนะครับ เอาครับเป็นคือคำเพิ่นวายลีแหละพี่น้องนะครับ เป็นเหมือนที่เขาว่าจริงๆนะครับ ผมก็ไม่ได้จบปริญญานะครับแต่ก็พอเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้นะครับเดี๋ยวพาไปดูท้ายคันนี้นะครับ พาไปดูบั้นท้ายนะครับ นี่ครับผม คันนี้จะเป็นบังฝุ่นอ่า เต็มนะครับเต็มผืนนะครับเต็มท้ายนะครับ เป็นลายโดเรมอนนะครับ สวยนะครับ นี่ก็เป็นคันนี้เราเห็นกันบ่อยครับ เป็นของโม่ซิ่งนะครับ รถเสี่ยโม่เรานะครับเสี่ยนุนะครับ ต่อจากคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพา เสี่ยนุไปตั้งแต่นะครับ นี่ก็เห็นเห็นเห็นกันบ่อยแล้วนะครับคันนี้นะครับ เห็นกันบ่อยก็จะเบียดกันเด้อพี่น้องเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปจัด มีหลายคันนะครับเพื่อนๆมีหลายคันที่ว่า แต่งเต็มๆนะครับรถกาฬสินธุ์นะครับผมยังไม่ได้ถ่ายยังไม่ได้ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเพราะว่ายังไม่ได้เจอกันนะครับ ก็ เที่ยวนี้มาเจอกันเดี๋ยวก็เดี๋ยวมีของฝากให้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีของฝากแน่นอน <laughs> ส่วนจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวรอดู
มาหน่อยไปพร้อมเตะมาหน่อยไปได้
<laughs> นี่คันนี้ไปลงอ่าลาดกระบังนะครับ ของเสียโอนะครับ สังเกตง่ายๆรถกาฬสินธุ์จะแบบอ่าท้ายจะแบบสติกเกอร์เยอะหน่อยนะครับ เอาเจ้าอาบน้ำบ่เนี่ย
พอแล้ว
นั่นไม่ห้องอาบน้ำห้องน้ำมีอาบ
เอามันจีจ้า
อาบบ่เบิดเลย
แม่นผู้นี้ว่าว่าฟ้าวดอกเพิ่นลงมืออื่นบ่เนาะ
ไปก็บ่ได้ฟ้าว
มือมือ ลงมือไว้หนู
ไก่ไก่โจกนะซะบ้านไหนจะบาทเจ้าซื้อ
อร่อยครับ
ซื้อซื้อเลย
คือ
ซื้อร้านค้าครับ
นี่แหละมันมันมันซื้อมาเรื่อยๆไหมครับ
อ๋อ ร้านตำหุงเนี่ย
แม่นซื้อร้านค้า
โอ้
มันซื้อมาเรื่อยๆเทื่อละบานสองบานสามบานไป
เออ
ไปติดตามติดยูทูบเบอร์ตั้มนะครับทายกันเองนะวันนี้
ว่าแจ้งกันอีกแน่นี่
จากกันจากบ้านหัวหน้านี่เต็มเนี่ย
ว่าวางหาชิปอยู่ครับ
ข้างหนึ่งดิโอ้อันนี้ร้อยหกสิบดินี่
แมนแมนแมน
ตัวนี้ตัวแพงนะครับเป็นใบไม้
ว่าเห็นเรื่อง
อันนี้อันนี้ท่านข่อยซื้อข่อยซื้อได้แปดสิบบาทนี่
งานบ่
เนี่ยตัวนี้
มันก็ดี
หน้ารถมีเด็กไหมครับ
ไม่มีครับ
เนี่ยตัวนี้แปดแปดสิบบาทถ้าเป็นอ่า ไอ้อิหยังก็อันบักนุ่นๆไหมเขาเอิ้นหลังเต้าอ่ะ
ครับ ครับ
หลังเต้ายังบาทละร้อย
อ๋อห้องเจ้านี่เหลี่ยมมองมองได้ปะ ยูทูบเบอร์ไหมรถยูทูบเบอร์ไหมจำไง
สวยครับสวย ดักดักบ่ล่างพี่น้อง
แจ้งคือแจ้งคือสัตว์
เนาะ อันนี้มืดจื้อๆได้ปะ
ดักบ่ล่างของผมอย่าเบิ่งนะครับนี่
ใช่มาจากไงสามสิบเจ็ด
อาต่อจากนี้ก็
ค่รับผม
จะไปตั้งแต่บ่
ตั้งแต่
เดี๋ยวนุ
ตั้งแต่
ตั้งแต่อยู่
เดี๋ยวอีกคลิปนึงจะจัดตั้งแต่นะครับเพื่อน
ติดตามตอนต่อไปครับ
ตั้งแต่ลำตะคองครับ
เดี๋ยวเราติดตามอ่า ไปตั้งอยู่ถึงไอ้ลำตะคองเลยวิวดีนะฮะจอดหันเลย
อ่าอ่าแม่น
ร้านเนาะเออ
เออ
มันสิฮอดเดี๋ยวบ่ล่ะให้เฮาลงมืออื่นได้นี่
ไม่บ่เฝ้าเด้
ว่าแม่นแล้วเพิ่นมาเฝ้าอ่ะ
บีบ
เข้าเว้ยลงทันบ่เนี่ย
บีบให้พวกนอนอยู่หันเสะเดือดเลย <laughs> นะครับ
เรียบมองนอนอะไรดิ
เดี๋ยวจะพาไปกวนอ่า
ตั้งไปตั้งไปตั้งไป
อยู่บนเขา นะครับอยู่บนเขาลำตะคองนะครับเดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปนะครับ
ตั้งบ่ได้บ่
โอ้นี่แม่บางพูนข่อยเอาการของข่อยของข่อยซื้อไปแล้วเนี่ย
จัดเลยยังหีเลยเนาะ
เดี๋ยวให้เขาขนส่งมือกันก่อนเอ้ยวันจันทร์กันแล้วออกมาก็อีใส่เลย
เนาะ จัดไป
จัดเลย
ของข่อยอาจจะงามกว่านี้หุ่นนี้ <laughs> นะครับ
มาแล้ว มาฐานมา
ครับ
มาตรฐาน
มาฐานจัดจัดตัวถ่ายไหมมาครับนี่
อ่า
มาตายยัง
รอ
อ่างามแล้วนี่ล่ะ
กับไปครับ
ตัวนี้รอรอตังค่าโฆษณาเข้านะครับเดี๋ยวจัดเต็ม
โอ้ โอ้เอาอังโฆษณาเขานี่เลาะจัดอย่างแนวตั้งเสียตั้งแต่สติ๊กเกอร์โอ้ติดลมเลยนี่
แมน พอดีเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวไปเอาของฝากให้ก่อนนะครับ
อ่าดูของฝากจากเสียตั้มนะครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวไปเอาของ
มามาถ่ายแล้วมันมันไม่ได้เสียของฝากกันดิ
เออ
ต้องเป็นตาถ่ายได้ไหมเนาะ
ของฝากเรายิ่งใหญ่มากนะครับ <laughs> เดี๋ยวเอาของฝากก่อนครับ
โอ้
นี่แล้วของฝากก็มีหม้อหุงข้าวให้เสียนุ กับข้าวนะครับแล้วก็
เป็นพันของเนาะ ของฝากเราไปซื้อเอง
อันนี้ อันนี้อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
พันพันเอ็ดพันเอ็ด เป็นเป็นจะซื้อเนี่ย
ดีเนี่ย อันนี้หน่อย พันเอ็ด
หมอครับเทศกาลนี่เลย
นี่ครับของฝาก
โอ้โหประกาศ
ของฝากครับพี่น้องอย่าปากอย่าปาก จุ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 
ตอนว่า
นี่ครับของฝาก
โอ้ยต้องผักป้ามาแล้ว
<laughs> ยิ่งใหญ่นะครับเนี่ยไงก็เยี่ยมร้อยวะครับเนี่ย
ป้าดู
<laughs> ได้บุญหลายครับทำบุญกับคนเป็นครับผม
ของฝากครับ เป็นตาพ่อที่หรอครับยูทูบอันช่องนี่ครับ
แจกผักป้า
มันสมอยู่หรอก
อ่ะ
มันหงเลยแท้วะครับนี่
ของฝาก
เฮ้ยเสียบแนวจุดยาสูบไหม
แจกของครับ
สมกับล่อควายอยู่หรอครับ
มันนี่หมอมันทำนี่บ่
ลงลงก็มาหาอยู่เนาะ
สมกับมาหาอยู่ครับ
เอามันมีแนวตวงนี่เด้เนี่ย
โอ้
เขาก็ตวงกะ นี่ก็ได้อยู่สองสามจานอยู่เนี่ยกินกินผู้เดียวอันนี้ก็สิมัน
อันนี้มันยังนี่
หนึ่ง
ถ้วยใช้กินวะ
บ่ผมผมนึกว่าหงใส่นี่นะ
แมน บ่แล้ว
บ่น่าน่าจะใส่ข้างใน
ก็สิพา
โอ้อันนี้ก็จะเป็นทอดไข่เป็นตุ้นเป็นยังไป
อ่า แมน
ตุนตุนกันเลยเนาะ
เออแมน
ในการ
เสียบนั่นนั่นของเจ้าบ่ได้ไปเปลี่ยนของข่อยต้องได้เฮ็ดอีก
อันนี้หมอมันมันบ่ดิอันนี้หมอมันบ่นี่
แมนมันมีคู่มือการใส่ข่อยบ่รู้ถ้าถามไอ้ตู่เบิ่งว่าเขาเจ้าใส่กันแบบไหน
พันพันสองเนาะเดี๋ยวโอนให้นะมื้ออื่น
พันเอ็ด
อ๋อพันสองครับครับเขาโอ้
เอ้ยพันสองครับครับ
ยบ่
ได้ครับได้แต่ว่าโอนมาเด้อบ่โอนมาฮอดบ้านนี้
โอ้คือดีเดี๋ยววะ
เป็นแนวนั่นเด้จะเอาว่ากันเอาข่อยสั่งให้ อันอยากได้อ่ะ
แม่นบ่
เอาเลย
เอ้า เหลือแต่ห้องน้ำนี่สิซื้อใส่หน้ารถนะ
เอาสองร้อยมาแล้วไหมสองร้อยมาแล้วไหม
อ๋อ
ก้อนมา
โน่มาอีกแล้วมาอีกแล้วนะครับของฝากนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ครับผม
โอ้นี่ครับนี่ครับของฝากครับ
ขอบคุณ
ผมเป็น เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ตัวจริง
เอฟ ซี ตัวยงนะครับ
ขอบคุณเอฟ ซี ตาตีครับผม
แทนที่จะแจกห้องห้องเราว่าแจกแล้ว
แม่นแม่นโอ้ยแจกซองเข้าไปแหมเจ๊
เอตีก็ได้แล้วขอบคุณครับ
เจ๊วะครับนี่
อ้าวพอดี
เอาไม่ได้ครับจะได้ใส่ซองบ่มีบ่มีบ่มีใส่ซอง
เออ
ว้าว
โอ้ยมีเงินมีเงินหน่อยเงินหน่อยนะ
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าเงินหมุนมาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเงินกัน
นี่ นี่ก็
ครับคลิปนี้ก็
ของฝาก
bye bye นะครับ
จากตาตีนะครับ
อ่ามิตรภาพนะครับเจอกันมาทักทายกัน
อันนี้ เจียวล่างมือวะ
เขียวล้างมือครับย่านตายพี่น้อง
ว่าผมต้องนำออกมาก่อนนะใส่ซอง
บ่มีคือกันมีแต่ไปหาร้อยเอาให้เขาเจ้า
โอ้ย
ย่านตายเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ตีเอามาท่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเอามั่งกัน
ก็ ยังไงก็
งานครับ
ฝากช่องน้ำเด้อพี่น้องเลยนะครับก็
ฝากนี้ด้วยนะครับ
นี่นะครับถ้า เอฟ ซี ท่านไหนมาก็ของฝากยังเหลืออีกเยอะครับ <laughs> เหลืออีกหกสิบชิ้นนะครับ
ร่วมกันทำบุญนะครับ
ครับผมก็
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอด
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คลิปตั้งแต่นะครับอยู่ที่
ติดเกาบัวใหญ่
อ่าลำตะคองนะครับผมกะว่าจะให้ขึ้นไปตั้งอยู่บนบนนู้นเลยบรรยากาศดีวิวดีนะครับจะได้ภาพออกมาสวยๆนะครับ ถ้ามันไม่เหมาะสมยังไงก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูสถานที่ก่อนนะครับผมก็ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าผมพูดคำไหนไม่ถูกต้องก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ